Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ขอให้ Audition เนี่ยอยู่คู่กับเด็กไทยนะคะ เยาวชนไทยไปนานๆนะคะ เป็นเกมที่น่ารักอย่างนี้เป็นตลอดไปเลยค่ะ Audition มาเมื่อไหร่มันเมื่อนั้น
ขอให้ Audition อยู่กับเราไปนานๆเลยนะคะ ก็ ขอให้พัฒนาเกมให้ดีขึ้น มีผู้เล่นมากมายเหมือนเดิมค่ะ Audition มาเมื่อไหร่มันเมื่อนั้น
ก็ขอให้ Audition อยู่กับเราเป็นนานๆนะครับ ครับ แล้วก็อัปเดตเพลงสนุกสนุก ทันสมัยนะครับ ให้เราได้เล่นกันบ่อยๆครับ Audition มาเมื่อไหร่มาเมื่อนั้น เอ้
ขอให้ Audition เปิดเซิร์ฟนานๆ มีกิจกรรมเยอะๆ แล้วก็ item rare เยอะๆหน่อย อย่าเอา item เก่ามาขายบ้าง แล้วก็ปรับปรุงเซิร์ฟดีๆแค่นั้นแหละเกมนี้สนุก เจอคนมากมายเพื่อนเพื่อนออนไลน์สังคมเยอะแยะ รู้จักคนหลายคนหลายนิสัยยังไงก็ มาเล่นกันเยอะๆนะคะ Audition มาเมื่อไหร่มันเมื่อนั้นค่ะ
เมื่อไร มันเมื่อนั้นนี่เกมอะไรไม่รู้ มาเมื่อ